แม่กับอัญญาก็มาที่จังหวัด
จังหวัดอยุธยาค่ะ
เมื่อก่อนสมัยฉันอยู่มันจะมี
โอ้โห มีคนพายเรือด้วยนะคะอัญญาดูสิคะโอ้โห
น้ำอ่ะ
ใช่ค่ะ มีคนพายเรือด้วย
ค่ะ ที่ฝั่งในแม่น้ำวันนี้เราก็มานั่งทานข้าวที่ริมแม่น้ำกันเลยนะคะ
ใน ใช่ค่ะ เรามานั่งกินที่ริมแม่น้ำ
โอ้ ค่ะ อัญญาเห็นอะไรบ้างคะ จากการที่เรามาที่ริมแม่น้ำนี้ค่ะ
เห็นบ้านเรือนต่างๆแล้วก็คนพายเรือนก
เรือเรือ เรือ อืมโวโวโว
ต่างๆแล้วก็แม่น้ำค่ะ
ค่ะ ก็คือสมัยก่อนนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเมืองเก่าของประเทศไทยนะคะ ในสมัยก่อนที่เป็นสยามนะคะ
สมัยยังอยู่มีตลาดน้ำเลยนะ
ซึ่งเราก็มักจะนิยมสร้างบ้านที่ริมน้ำกันเพื่อที่จะสัญจรทางน้ำแล้วเมื่อก่อนเนี่ย ก็จะ ใช้น้ำนี่แหละค่ะ ในการที่จะอาบน้ำหรือว่า ดื่มกินทางแม่น้ำนี้นะคะโอ้ดูสิคะ
อู้
โอ้นะคะ ก็จะมีบ้านเมืองตอนนี้บ้านเมืองก็พัฒนาขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังเป็นริมน้ำอยู่นะคะ เนี่ยค่ะผมก่อนเราสัญจรทางน้ำนะคะ
โอ้ไหลอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้คืออาชีพที่จะทำได้ถ้าอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยมีอะไรมั่งคะ
กัดกัด กัดลูกกัด
น่าจะหาปลาใน
หาปลาค่ะ แล้วก็มีการพายเรือก็ได้นะคะค่ะ
พายเรือ
รู้สึกว่าเป็นไงคะ อยู่ริมน้ำก็เย็นดีใช่ไหมคะ อากาศดีเนาะ
ใช่ค่ะอากาศด
เอาเมื่อกี้บอกมีปลาเนื้ออ่อนไม่ใช่เหรอ
ี
ค่ะ แล้วก็อันนี้คิดว่าที่การที่เราได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ามัน
สบายดีเนาะ
สบายดีนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะอัญญาก็ขอให้ทุกคนเป็นไงคะ
ให้มีความสุขค่ะ
ค่ะทำใจให้สบายแล้วก็รักษาอารมณ์ของคุณให้ดีนะคะ
นี่ไงมีเรือไหมเรือวิ่งไง
วันนี้เราก็ขอไปหม่ำๆกันก่อนนะคะ
เรือวิ่งตื้อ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 ใช่ไหม
บ๊ายบาย
อืม